เด็กหญิงหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะแม่ทำแบบนี้ น้องจอสลินสมิธเด็กหญิงอายุวัยหกขวบ หายตัวไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ จากซาวเดนฮาเบย์ประเทศแอฟริกาใต้ หลังจากที่เคลลี่สมิธผู้เป็นแม่ได้ฝากน้องจอสลินไว้กับแฟนหนุ่มของเธอ แต่มันก็มีข้อสังเกต เมื่อแม่ดูเหมือนจะไม่ตกใจกับการหายตัวไปของลูก แถมยังเป็นห่วงแฟนมากกว่าลูก มีพยานเล่าว่าเคยได้ยินเคลลี่ซึ่งมีลูก สาม คน พูดถึงการแลกเปลี่ยนลูกกับเงิน สามหมื่นหกพัน บาท แล้วเคลลี่ยังได้หลุดปากออกมาว่าลูกของเธออยู่ในตู้คอนเทนเนอร์บนเรือแล้วกำลังมุ่งหน้าไปแอฟริกาตะวันตก และพยานปากเอก ผู้ที่ใส่ใจเรื่องของคนอื่นที่สุดก็คือโรเลนเทียลอมบาร์ดเพื่อนบ้านของเคลลี่ได้เล่าว่าการหายตัวไปของน้องจอสลิน มันเกี่ยวข้องกับหมอผีแอฟริกาใต้ที่เรียกว่าซังโกมา เพราะหมอผีต้องการดวงตาสีเขียวมรกตและผิวอันสวยงามของน้องจอสลิน เคลลี่ยังได้พูดให้กับลอเรนเทียฟังว่าเธอทำเรื่องโง่ๆไปได้แลกเปลี่ยนลูกกับหมอผี เนื่องจากต้องการเงินด้วยความสิ้นหวังศาลตัดสินว่าเคลลี่สมิธกับแฟนหนุ่มและเพื่อนอีกหนึ่งคนมีความผิดข้อหาค้ามนุษย์ ส่วนน้องจอสลินก็ยังไม่เจอตัวจนถึงปัจจุบัน